ปันปันใส่เดรสสั้น ยืนหันหลังว่าแซ่บแล้ว พอหันหน้ามาทำใจสั่นไปหมด ทำเอาอินสตาแกรมปันปันสุทันตาแทบลุกเป็นไฟอยู่บ่อยๆ สำหรับนักแสดงสาว ปันปันสุทันตาอุดมศิลป์ ที่พักหลังมานี้ เจ้าตัวมักจะเสิร์ฟความเซ็กซี่ขยี้หัวใจให้ได้กระชุ่มกระชวยเสมอ ล่าสุด ปันปันก็สาดความฮอตมาเต็มๆจนรับแทบไม่ไหว เมื่อเธอได้สวมใส่เดรสแขนยาวตัวสั้น เผยให้เห็นเรียวขายาว ซึ่งตอนยืนด้านหลังให้กล้องก็ว่าแซ่บแล้ว แต่พอเจ้าตัวได้หันหน้ามาเต็ม กลับทำเอาคนที่ได้เห็นต่างฮือฮากันไปหมด เนื่องจากกิมมิคที่สำคัญของเดรสตัวนี้คือ ด้านหน้ามีกระดุมตัวจิ๋วเพียงแค่สองเม็ด ที่ดึงรั้งขอบเสื้อเข้าหากันเท่านั้น เผยให้เห็นผิวขาวผ่องที่ซ่อนอยู่ภายใน ส่องแสงสว่างกระแทกสายตา ทำเอาใจสั่นไปหมดแล้วจ้า และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ